ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆ แดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากทุกวันค่ะ มันเป็น เป็นประจำ เป็นประจำวันของคุณแม่ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาสีนี้เป็นสีกะปิค่ะ สีกะปินะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นผ้าทอนะคะ ไม่ใช่เป็น เป็น ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ผ้าทอนะคะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยงามมากค่ะ อัดผ้ากาวตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้า ยกดอกลายแพรวายกขีดลายแพรวาค่ะ สีนี้เป็นสีกะปินะคะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ เวลาใส่นะคะ คุณแม่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะ คุณแม่จะสาธิตให้ค่ะ ค่ะ ป้ายมาแบบนี้ค่ะ ป้ายค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ ป้ายมาแบบนี้ค่ะ ป้ายก็พับค่ะ คุณแม่จะม้วนพับแบบนี้เลยค่ะ ม้วนพับก็อยู่นะคะ ค่ะ ม้วนพับค่ะ เป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อยู่แล้วค่ะ ขนาดนี้ก็อยู่แล้วค่ะ ใส่สบายใส่ง่ายด้วยค่ะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นแบบตัดสำเร็จแบบป้ายนะคะ ถ้าคนผอมนะคะ พับเข้าวงในค่ะ อย่าไปหมุนรอบตัว ถ้าหมุนรอบตัวมันเดินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ พับเข้าวงในแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับ พับเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ แล้วก็ป้ายมามันก็แคบค่ะ ถ้าคนผอมนะคะ ให้พับ พับเข้าแบบนี้นะคะ ค่ะ พับเข้าข้างในค่ะ พับเข้าข้างในไว้ค่ะ รอบตัวเราเท่าไหร่แล้วก็พับจะพับใหญ่พับเล็กก็อยู่ที่ตัวของเรานะคะ อ้วนผอมอยู่ที่ตัวของเราก็ป้ายเข้ามานี่ค่ะ มันก็พอดีค่ะ ค่ะ มันก็พอดีใส่นะคะ อย่าไปหมุนบางท่านนี้ค่ะ ตัวเล็กค่ะ จะหมุนรอบตัวค่ะ เวลาหมุนรอบตัวไปมันไม่สวยมันเดินไม่ได้นะคะ ให้พับเข้าวงในนะคะ คุณตัวผอมนะคะ เหมือนคุณแม่อธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะ คุณแม่อธิบายทำค่ะ ยกตัวอย่างให้ลูกค้าดูทุกท่านนะคะ ค่ะ พับเข้าวงในค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ป้ายกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นสีกะปิค่ะ ค่ะ รหัสหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าเขียวค่ะ เป็นออกฟ้าเขียวนะคะ ค่ะ สี ค่ะฟ้าน้ำทะเลค่ะ เป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะ เป็นยกขีดลายแพรวานะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ
ไกลอยู่ไกลนะครับ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวา
เตาฟืนเตาถ่านครับเตาประหยัดเตาแก๊สปิดโอ่งใส่น้ำฝาปิดโอ่ง
เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ให้แม่ให้
เอิ้นกันแล้วเลือกกันได้เด้อแม่เด้อมาเบิ่งว่ารถเฮาก็เลาะๆไปเรื่อยๆครับน้ำทองถนน
รถเขาโฆษณาขายของผ่านไปก่อนค่ะ
ผู้ใดผู้ใส่ใส่โอ่งใส่น้ำหรือเตาประหยัดฟืนเตาประหยัดถ่านหรือเป็นฝาปิดโอ่งครับ
ค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ผ้าฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ นี่ก็สีกรมนะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นสีกรมนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีกรมนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ สวยตลอดปีงามตลอดกาลนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวา ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท พร้อมใส่นะคะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ สีนี้เป็นสีกรมนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ รับโปรพิเศษคุณแม่จัดโปรทุกวันนะคะ โปรพิเศษค่ะ ค่ะ รับโปรพิเศษนะคะ ค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สีนี้ก็เป็นสีออกสี โทนม่วงชมพูนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ พร้อมใส่ตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่หยาบแข็งกระด้างนะคะ ไม่หยาบไม่แข็งแล้วก็ไม่ตกสีค่ะ เป็นผ้าทอนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ แจ่มทุกผืนสวยทุกผืนงามทุกผืนอัดผ้ากาวสำเร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมใส่นะคะ ค่ะ ราคาโปรพิเศษจัดโปรพิเศษค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ค่ะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นของกาฬสินธุ์นะคะ ยกขีดลายแพรวานี่ค่ะ ต้นตำต้นตำรับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะ นี่ก็สีแดงค่ะ แดงคลั่งนะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนมากสีไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะสวยงามมากค่ะ อยู่ที่ราคา โปรพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะราคาจัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะจัดโปรพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะของดีสีไม่ตกค่ะ ค่ะของดีสีไม่ตกผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะของดีสีไม่ตกนะคะ หนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดโปรพิเศษค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ นิ่มหนาแน่นนะคะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะนิ่มหนาแน่นค่ะ ราคาอยู่ที่จัดโปรพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ กำลังมาแรงแซงทางโค้งมาตลอดนะคะพวกนี้ค่ะมาแรงมากค่ะ ตัดไม่ทันเลยค่ะช่างตัดไม่ทันเลยนะคะ ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะสีแดงนะคะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนก็ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะเพราะว่าฝ้ายค่ะเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ ตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะตัดป้ายนะคะคุณแม่จะแถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะแถมตะขอไปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักรอบเอวรอบไซส์ของลูกค้าค่ะให้ลูกค้านี้ ปักเข็มลงเลยนะคะเอวเราเท่าไหร่เราปักเข็มลงนะคะ ตอนเช้าเสียงรบกวนมากค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ถนน ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ผืนนี้เป็นสีค่ะสีม่วงค่ะม่วงอมเทานะคะ ออกม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะของกาฬสินธุ์นะคะผ้านี้ค่ะ
ต้นครับ
ลายแพรวาต้นกำเนิดจากจังหวัดกาฬสินธุ์
ปลาร้าครับปลาร้าบองครับปลาร้าบองสุกแล้วกับมีครับปลาร้าบองว่าท่านสุกกับมีนะครับเด้อนมจีนกับมาพร้อมน้ำยาร้อนๆครับผม
เสียงรบกวนมากเลยตอนเช้านี่ค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงนะคะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะสีม่วงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะพร้อมใส่นะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่ สีนี้เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ยกขีดลายแพรวานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ท่านมักรหัสไหนก็โทรทักคุณแม่นะคะ ชอบรหัสไหนก็ทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สีม่วงชมพูนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ของดีสีไม่ตกนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เป็นผ้าทอนะคะ ค่ะ ราคาจัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ สีนี้สีพับเทลค่ะ สีพับเทลสีโนดนะคะ ค่ะ รหัสสี่สีพับเทลค่ะ จะออก ค่ะ เป็นออกเป็นกลีบบัวค่ะ ออกเป็นกลีบบัวนิดหนึ่ง แต่กลีบบัวอ่อนๆนะคะ ค่ะ เป็นสีพับเทลค่ะ กลีบบัวอ่อนนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นสีพับเทลกลีบบัวอ่อนนะคะ ค่ะ เป็นยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ ผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดโปรพิเศษค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ค่ะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ เป็นสีน้ำเงินสดนะคะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สวยมากค่ะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดโปรพิเศษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ รหัสสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสี ค่ะ ค่ะ ออกอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ จะพออมอมกันนะคะ สวยนะคะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นผ้าตัดสำเร็จผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ จัดโปรพิเศษค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดโปรพิเศษค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ พร้อมใส่ตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะ เป็นสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ค่ะ โปรพิเศษโปรค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ ค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่ยืนหยัดได้อยู่ทุกวันนี้คือกำลังใจที่ดีจากพี่น้องชาวไทย และ เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็คือคนละผืนละผืนนะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ คนละผืนละผืนค่ะ สองร้อยคน สองร้อยผืนค่ะ ดูให้คนละผืนละผืนนะคะ ค่ะ อุดหนุนคุณแม่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าไทม์ไลน์น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ เพราะว่า ดูภาพรวมให้ดูทางช่อง YouTube ติดตามทางช่อง YouTube ดูภาพนิ่ง แอดไลน์เข้ามาหาคุณแม่ แม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ภาพนิ่งค่ะ เป็นทางไลน์นะคะ ราคาอยู่ที่โปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ อยากเห็นภาพนิ่งท่านทักมาตรงปกกันไหมแบบนี้ค่ะ ตรงปกกันไหมเราจะได้จัดของให้ แบบว่าสบายใจกันทุกฝ่ายค่ะ ค่ะ แอดไลน์ค่ะ มันจะได้เห็นภาพนิ่งค่ะ เราทักหมายเลขนี้มา มันตรงปกกันไหม อ่า โอเคไหม ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะ คุณแม่ไม่ได้รับปลายทางนะคะ ไม่ส่งไม่ ไม่รับปลายทางนะคะ ค่ะ เพราะว่ารับปลายทางเคยทำมาแล้วก็เลยตัดปัญหาข้อนี้ออกไปค่ะ โอนเงินส่งของค่ะ คือโอนเงินส่งของนะคะ ของถึงเร็วนะคะ ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอนเงินค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะหลอกจะต้มท่านนะ ไม่มีค่ะ ช่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์ค่ะ มีแต่คำว่าโอนเงินส่งของนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะ แต่รับปลายทางคุณแม่ไม่รับค่ะ ค่ะ มันก็ปัญหาหลายด้านค่ะ รับปลายทางปัญหาหลายอย่างค่ะ เพราะว่า ของตีกลับค่ะ คุณแม่ก็เสียเงินค่าของตีกลับอีกเป็นร้อยเป็นห้าสิบบาทค่ะ ของชิ้นใหญ่ก็เป็นร้อยค่ะ ของชิ้นเล็กก็ห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เวลาเราไปส่งของพนักงานไปส่งของบางท่านก็ไม่สะดวกรับของ ถ้าไม่สะดวกรับของก็ บางท่านก็โทรไม่ติดต่อไม่ได้ค่ะ ของก็ตีกลับเข้ามาหาคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะ คุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะ ไม่รับปลายทางค่ะ ราคาอยู่ที่โปรพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดโปรพิเศษเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ ผ้าฝ้ายตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ยกขีดลายแพรวาค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ จัดโปรพิเศษ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ จัดโปรพิเศษราคา ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ สีแดงค่ะ จัดโปรพิเศษนะ ราคา ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ โปรพิเศษ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักมานะคะ ราคานี้เป็นราคาจัดโปรพิเศษนะคะ ซื้อไปฝากญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้นะคะ เป็นราคาที่จัดโปรพิเศษถูกมากค่ะ ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ จัดโปรพิเศษถูกมากค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ จัดโปรพิเศษค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีเทานะคะ ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ ค่ะ สวยนะคะ เป็นแบบสีเทาค่ะ คนเฒ่าคนแก่ใส่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ดูดีนะมากนะคะ เป็นสีเทาค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดโปรพิเศษค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ รหัสยี่สิบสองค่ะ ผืนนี้นะคะ รหัสยี่สิบสองนะคะ ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ รหัสยี่สิบสองค่ะ จัดโปรพิเศษนะคะ ใส่ออกบุญก็สวย ใส่งานเลี้ยงงานแต่งก็โดดเด่นนะคะ ค่ะ ทรัพย์ของท่านยังไม่ถึงผ้าไหมก็ใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนนะคะ ฝ้าย ค่ะ ผ้าฝ้ายจาก ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายของไอ้ลาย ค่ะ ยกดอกลายแพรวานะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกดอกลายแพรวาค่ะ ก็สวยนะคะ สวยเหมือนผ้าไหมนะคะ ค่ะ ผ้าฝ้ายยกดอกลายแพรวาค่ะ สวยค่ะ ค่ะ รหัสอยู่ที่รหัสยี่สิบสามค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ช่องของคุณแม่ค่ะ เป็นแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ พิมพ์ขึ้นนะคะ ค่ะ เป็นผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ตอนนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ รหัสเจ็ดนะคะ ดูนะคะ ค่ะ รหัสไหนสวยถูกตาของท่านแล้วก็ถูกอกถูกใจของท่านค่ะ สวยในสายตาของท่านก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ ราคาโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ เป็นจัดโปรพิเศษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีกลีบบัวค่ะ สีบัวอ่อนๆ สีโน้ตนะคะ สีพัดเทลนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นสีพัดเทลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดโปรพิเศษนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ค่ะ สีออกสี ค่ะ สีกลีบบัวนะคะ สีโน้ตนะคะ สีพัดเทลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยทุกผืน งามทุกผืน แจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ นี้ผืนนี้เป็นสีโอรสนะคะ ค่ะ สีโอรสค่ะ สวยค่ะ แจ่มค่ะ แจ่มเจิดจ้านะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน แจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีโอรสนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะ ราคาโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ ค่ะ เป็นอมแดงอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ รหัสแปดก็สวยนะคะ โดดเด่นมากค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ จัดโปรพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะรหัสเก้าก็สวยโดดเด่นนะคะ ดูตามภาพนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ราคาโปรพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ โปรพิเศษนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ จัดโปรพิเศษค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ จัดโปรพิเศษนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ พร้อมสำเร็จใส่นะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะยกขีดลายแพรวาค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะรหัสสิบนะคะ ค่ะนางงามลูกของคุณแม่ลูกสาวของคุณแม่ใส่สวยๆนี่ค่ะมีนะคะ นี่ก็ร้อยเก้าเก้าค่ะ ชุดแสกชุดยาวชุดเดทนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะได้ ต่อเลยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ